เปิดคลิปบ่ทัน
เป้ขาดพี่น้องเว้ย
งายท้องป่างง่าง
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวแล้วภาษีมาขาโตตาย เห็ดประสดยอเยอะไปบาดกินกันแล้วสิมาขาโตตาย
แดด
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะ
กล้องบ้างนะเฮ้ย
กล่องไปทางหลัง <laughs> มาดำนาซอยร้านทรายพี่น้องเอ้ยเตรียมสิลงลกกา
สบายดีท่านผู้ชม
พักผ่อน
กินต้มไก่ใส่ใบอื้อลงเอ้ยบ่แม่นใบบักเขียบพี่น้องเอ้ย
หนาว
<laughs> ใบบักเขียบ
กันไปอื้อเลิงนะกูลุกมาได้แล้ว
ปะลุงสวัสดีปะลุง
เด็กๆกามาดำหน้าซอยพี่น้องเอ้ยเมื่อเช้านี่เตรียมสิลงลกกาพี่น้องเอ้ย อืมบ่าวดาวต้มไก่ผู้ใหญ่สู่กินพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
กา
เนาะ
เด้หน้าบ่าวดาวตัวย่างตัวนี้แหละพี่น้องเด้นี่นี่เออเติร์ดอยู่สิได้จูบ
คือจังหวัดมหากะไทย
สิได้จูบดำมาสั่นเท่านี้แหละพี่น้อง
สิไทยให้ดำเลย สิไทยดำนี่เลยแหละ จุดจุด
เพราะว่าช่วงเขาดำวางพูนเมื่อเช้านี่วางพูนเจิงเทียงเขาเจ้า อันนี้ตะกะนี่ย่างสีตาผัดหน้าผัดเบิดแล้ว นี่เด้ เขาเจ้าคอว่าสันกะก็ได้ อ่าแม่นแท้ให้ผู้คอนะมาไทยมา
โอ้ยชูนะมันลงกูบอลลงมากับน้ำแข็งนะ อืม ไปแม่
แม่แม่น้องหลีดขึ้นไปอาณาป่า
เรื่องตุ๊
ผู้ได้อีกนะเล่นเต้นเล่นเต้นมานะ เออเขาจะมาหน้าเขา บรรยากาศอยู่หน้าบาดาวเงียบเงียบไปหน่อยเลย มีแต่ป่าแต่ดงนะผู้ตึ๊บเลย เป็นอยู่ผู้เดียวเงียบเงียบ บ่มี เสียงนกเสียงกาอหยังเลยพี่น้องบ่มีอีหยังเลยอยู่เงียบๆม่วนๆสงบดีพี่น้องเอ้ย
นกกระดับแนวมันบ่จังหวะบ่มี
เออก็ว่าอยู่ดิเงียบลีลอ
เนาะกูว่า
เวิดแล้วเรื่อยจ้า
ปกตินะยามนี่นะมันจะได้ยินเสียงกับโก
โจรหลาย
หลายคนก็ไปคอมเมนต์
<laughs> โจรหลายก็เลยบ่เหลือ
เออก็หลายคนก็ไปคอมเมนต์ว่าบ่บอยอันทำเมนูอันตุ๊กแกกับอันขั้นคาก
ยาย
เบิดมันดับแนวไปเลย
ดับไปเลยพี่น้องบ่ค่อยเห็นดอก
โกก็หายาก
เอ้า
คันขาก็หายาก
เออมี เอฟ ซี ถามอยู่ว่าหน้าน้องหลีน้องหลีดเป็นญาติกับบ่าวดาวบ่พี่น้องเป็นหน้าใกล้กันนะเด้เทียงหน้าน้องหลีดนั่นนั่นนั่น พออ่อยลอยก็อยู่หั่นละอืมเอา เอากูสิมาประจานเขาบ่นี่เอา อ่ะก็อ่อยลอยเนาะพี่น้องสื่อเพิ่นกะ
ระยะไว้เลย
โอ้ยกะหานาดาวเอ้ยกูอยากหายอยากห้อง เรื่องเออเฮ้ออยู่ปันทองคำ จ้ายจอยมันก็โอ้ยดีใจแหละพี่น้องเอ้ย สิแล้วเลย
เสียให้
เงียบเงียบขนาดพี่น้องเอ้ย
เงียบแบบ เงียบเงียบเลยนะ
มามื้อนี้น้องน้ำบ่ได้มาซอยว่าซั่นลุงใส่เพิ่นกระดำนาเพิ่นเพราะว่าฝนตกมามีน้ำยังบ่หลายว่าซั่นยังสิบกว่าไห้
อืม
สบายดีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเปิดมากันหน้าใหญ่เพ้อเวอ
เงียบอยู่แถวหน้าครับแต่ว่าอินเทอร์เน็ต
สปัดสงัดเถอะ
เงียบมันเน็ตจนบ่มีพี่น้องเอ้ยความเงียบน่ะ บาดอยากลงคลิปเด้ออ๋อโอ้ดาวดาวดาวกูสิปีนต้นเปื่อยดาวมีแตนอยู่
บ่มีอ่ะ
ฮะ
บ่มี
แน่ใจ
อ่า
เขามันมีมึงสิรับผิดชอบติ
เออว่า ยอมไปกันนั่นแหละ
ยอมคือกัน
มุมสูงนะ
เออ แม่นพี่น้องเขาจะปีนต้นเปื่อยพี่น้องเบิ่งพี่น้องอยากเบิ่งอยู่ ฮะ เตรียมสิลงตะกะพี่น้องเลย กะขำลงแรงแล้วล่ะ เป็นได้ยายจ่อยสู่บ่
สามโมงยังแดดอยู่ ชูอยู่แล้วเขาจักหน่อย
แม่
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย ยายจ่อยแล้วกินข้าวกับต้มไก่มื้อนี้คือสิหันหันน่ะ
คล้ายๆแน่ ให้กลัวลูกไม้
ให้กดลูกใหม่ เด็กๆพร้อมหรือยัง
สวัสดีปาลุง
สู้ๆสองนิ้ว
อันคือแม่ช่องนี้คือบ่
เออเอาขึ้นด้วยสองนิ้วเออเอ้ย แดดพี่น้องเอ้ย
มันก็บ่มีหยังนะหัวโขลอยู่
อืม บ่มักใส่เพราะว่า มันมันมัด
เขามันมัดแน่นอน
เขาว่าอืม ง่ายอยู่เตะมึงดูฮะ เตะมึงดู ออกอยู่บ่ ออกอยู่ ลุยวันนี้พี่น้องเอ้ยไปตั้งกล้องก่อน
มันอยากได้ตัวนี้
ลุยพี่น้องลุย เดี๋ยวกล้องออกไปตากแดดน้ำบ่เนี่ยนะ
เอามาเอ้ยน้ำ
จากรถ
บ่เป็นยังบ่
เออ
อะไรอะไร
ไปไกลๆรถ
ลุยพี่น้อง <laughs> ยี่ แลนป๊บน้ำดาตีน
โอ้ย
มันห่อนตีจับเว้ยถ้าว่าแห้งๆนี่บ่ดีกว่าบ่กะสุ
มันมาแข่งบุพว่ามา
มึงเพื่อมาเป่งมานะมันกระเทินเลยนะนะมันหน่อย
แต่มันจะเบิดได้นี่
มันหน่อย
เอารถโอ้ย โอ้ย
อ่ะ
แล้วเลยเดี๋ยวนี้ ห่อนกระดอก
สวัสดีพ่อพี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ยลุย ตกก้ายามแรงๆพี่น้องเอ้ย พาเด็กๆลุยแดด
เอาไปเบิ่งก่อน ขาเขาขาเขาผาหน้ากันเด้อ
โอ้เตะออกอยู่ กันสิลกนั่นกำใหญ่นะมันเตะมันยังมันบ่ออกเลย
<laughs>
เก้อเก้อเก้อนะพี่บอก
อย่าเพิ่งเตะเด้อ
สีดำต้นได้ค่ะฮะ
ไอ้เชี่ย
สีดำต้นได้ค่ะ
ถ้าบอกกองไว้กองไว้เบิด
ดำต้นไหน
เออลก ลองว่าเห็นป้ามา
ดำนี่ เออนก
ไปสีดำกระดูกน้ำใช่สีดำบ่
น้ำกันไม่ได้กล้าหรอกวะมากัน
ร้องไห้นะ
หนึ่งเดือน
อืม
หนึ่งหางของมึง
มันเป็นลากสายยางฉุกนะ
นี่
เอาออกส่วนหนึ่งแล้วตัวนี้มาผักมาผิด ไม่ใช่ละอ้าตรง พอได้กาเก่ายังมันยังมันเย็นอยู่เป็นหมัดอยู่ไปคิดจะหมัดถูกจัก
ถึงคือไม่น่า
อ่ะฮอดทีละตีน้ำนะ คือว่าอีแท้ยังหน่อยก็ลบพื้นอีกมาชูเหมือนกัน
นี่หน้าแม่อันนี้ นี่หน้าแม่อัน
โอ้ยน้ำนะกระตุกกระโบ
เจ๊บ่อยากออกไปได้เป็นเกาะเป็นเกาะพี่น้องเอ้ย
ไปดำทางหนามันเนาะมันเป็นน้ำหนา แต่ตัวผู้ชายผู้พื้น
น้ำบ่ได้มึงสิดาว
พอลุกไปแล้วมันดวงมันห่มมากก็เย็น บ่งกล้าอยู่
เธอมัด
จะอายุ
เธอมัดเองเธอก็เป็นได้
อืม
หายดาวนะ
อืม มัดเอง
อืม
ตะกี้มันก็มัดตะกี้กันแต่ว่าเดี๋ยวมันก็มัดลูก แต่ต้องขี้ข้านมัดมันก็บ่มัดให้แม่มัด
หญ้าในหน้าน่ะก็กำลังขึ้น
อุ้ยอย่าพวกขึ้นเท่านี่วะ
ตอนนี้พอน้องนี่แท็กลงไปลกกับลูกสาว
น่ะ
ลูกลูกกับลูกสาวหล่าเพิ่น
อืม
กูต้องว่าอยากลกหญ้าก็บ่ได้ลก
หน้าเขาบอกบ่อยสิหลาย
หน้าโน่นนะนะมึงความขืน
อืม ตีนลูกมาโหลด
อ้าวมาอีกเลยเฮ้ยผู้ใดนะเฮ้ย
แต่ตัวบุ
พูนพูน
ฮะ
พูน
ไปเฮ้ย
เบิ่งเอาเอง
มันเห็นขีบทำบ่เฮ้ย
ฮ่าฮิว ตัวอย่างหัว
อ้าวหัวหน้ายังงเมื่ออยู่นะพวกเขามา
ใครมา
ให้วัน ว่า คุยกับขวัญว่า
ว่า ว่าหนายังอยู่เรื่อยอยู่ห่มอยู่วะ
ไป
แม่นบ่ หรือบ่แม่น
หยุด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 กล้อง
วัน
เราบ่เห็น
ไม่ใช่
แต่เฮือน
ไปใส่
เอามาข้อ
โอ้ย เราสิมาโลกะสอง
ให้มากิน
มีก็คือว่าแต่แต่
ว่ามีพี่พี่น้องพี่โลกหน่อย กะมาไปกอง
โอ้ยแดดนี่พี่น้องเอ้ยสิเผาแหละ ขอโทษแดด มันสิมาโลกะซอยแล้วมาเคาะ
อ้าว ของห้าวด้วยเอสซู
มาไปแล้ว มีสมัดเองบ่
กองมาหาสิ
มาไปดิ
อืม ค่ำเลยได้พี่น้องเอ้ยสามสี่โมงแล้วยังแดด
จนเตือนตกดินเช้า
โหด
ไม่ไม่รู้โกนี่
แต่ยังสิมีเก่าหน่วยเนาะ
อืม
เรื่องเดียวยังตายเลย
เขาออกไม้ ประกาศจับแม่น้ำหนึ่งเอ้ยแม่น้ำโขง น้ำหนึ่ง มีข้อมูลอย่างวัน เรื่องหวยก็มาบัดนี้
อีอ่ะอีหมวย
หืม
อีอ่ะอีหมวย ว้าที่เหือกระชุ่มกระช่วยเลย
ที่เตะหลอนที่หน่อยที่เตะหลอนที่หน่อย
เฮ้ย
แล้วก็เตะเป็น
อยากตายแห้งพี่น้องเอ้ยอยากตายแห้งเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย อ้าวพี่น้องสิว่าตายซะ โพดโพเนาะอื
ห่อนแห้งตัวฉัน
เลยฮะไปข้าง ไปข้างแห้งเหรอ
อย่าตายแห้ง
สี่โมงแรงจะสิยังยังห่อนอยู่ได้
โอ้ย
สี่โมงแรงก็ยังห่อนอยู่
ดูเด็กๆนะผิวเขาน่ะบ่ได้เป็นหยังนะพี่น้องแดดดังโอ้ยบ่เครื่องผิวหนังเขา ยังขาวไม่แจ๊ะคือเก่าอยู่
ผิวเขาดีบ่ถึงหน่อยเนาะ
ผิวเขาดีอีหลียอมรับ
จะกินอะไรยังสูงกระสูงข้าสัน
ส่งกระส่งข้าสัน
จะชื่อจะเจาะอยู่
เสือกระเสือแค้นสัน
มันห่อนว่าเสียขยาวนะกันบ่นุ่ง
อืม
ไปหาลูกไม้หาลูกไม้กันนุ่งนะนี่
ต้มไข่ ต้มไข่ซุปอยู่ดอกน้ำห่อนปะนี่
ต้มไข่กระซุกบ่
ห่อนเลยนะ
เจ๊ไข่อากาศแส
โอ้ยมาเถอะลงมาลกนะ
ได้แล้ว
กูบอ
ป้าสักพักชนเคนกันอยู่กันหน่อยแถวนี้
เดือน
ง่ายงอกเลยมาสิบมัดก่อนเนาะอย่าเพิ่มตีเด้อ เอามัดก่อน
หมัดเอาเด้อนี่เด้อ
ฮะ
เฮากำใหญ่จะกระแบ่งออก
อืม
กำใหญ่
เดือนเดือนดีๆเดือน
กำใหญ่กำน้อย
มัดมันบ่อยากงามแล้วผู้ผู้ อยากมันอะไร
ยามันนะ มันเด็กกะดำ
เป็นหมัดกับพ่อ นี่เรือจากตาก่อนนะนะ
น้องตาเต็ม
ว่าตกจากตา
อืม
ห้าจะสิบ
จ้ะ หกตาดำเบิด
เรือเบอร์สิบแปดเนาะเขาเป็นตัวไหนเนาะ
อืม อืม
อันนี้ก็แปดที่กันนี่นะ นี่เงียบนี่ เอาเต็มที่เลย
เฮาหอบ่เจ็บตา
มึงหา
อืม
ไอ้หนักบ่ออกเขาสิ ลูกใหม่ก็บ่ออกตาหนึ่ง
บ่ไหวเด้อพี่น้องเอากล่องเขาห่มกัน
เอาโอ้ย พี่น้องเอ้ยคือแดดแท้
ขนาดคนยังสิตาย
เอา
ไปเขาห่มไป
พี่น้องเขาพาลูกสาวเขาเขาห่มนะกล้องเขา บ่ได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย
ไว้เขาห่มก่อน
ห้อนวูดวูดป้าจริงตัว
เอาไปห่มที่ก่อนจะเอามาอีก เออยังเขา
ตาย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 
มาทางไหน
หือ พุ่นน่ะ เตะออกทีดาว
เฮ้ยมันสิมาถ่ายขีบเผาอีกบ่จักนี่
ตลอดเลย
อืม
หืม เขาห่มแต่ลูกกันห่อนเด้อ ป้าพี่น้องเอ้ยจะมาเป็นเดี๋ยวนี้นะ
นี่สมมติว่าเฮ้ยห้ากระดากาศจักหมัด หาหมัด
มาสองสามารถเนาะสู้เนาะ
เจ้าสมัครตัว
เออ ที่อย่างยังโลกะ กันกะโลกง่ายนะ กะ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 
โอ้ยอยากหานักร้องมาเด้เนาะ
อืม
นึกร่องกอง
อืมเพียแต่บ่มีโทรศัพท์
กูสิจ้างมันจะกรฟังกรมันอยู่ไซเนาะ
อืมห่วยหายก้อนละสิบพันเลยกูก็โห
ต้องหันกล้องมาพี่เด้อ
อืม
หยุด
หันไป
อืม
หันไป
หันกล้องหากู
บ่าวบอยบ่ว่าน้ำเฮาเด้อพี่น้องจะได้บ่จิ
ดราม่ากูอีกบ่
อ่ะลุยต่อพี่น้องเลย
ลุยต่อหลักลงไปดำเฮ้ย
เบาดาวนะสิไปจูบน้ำแล้วว่าซั่น หน้าซองไห้พี่น้องเอ้ย
เอากล้าเพิ่นบอกแล้วนะ
อ่ะซองหายทั่วแล้วเบิดเนาะบาดนี้
สิบกว่ามัดละได้พี่น้องเอ้ย
เล็กน้อยคือเก่งแท้บ่ใส่เขากรุ๊บใส่หมวก
อยากเข้าบุเขาหุ่ม
ลูกสาวนา
เขาหุ่มกับบุเขา
ใส่ใส่กับบ่ใส่ได้
เขาหุ่มกับบุเขา
เอิ้นเขาห่มกับบ่เขา
เออ
โลกาขึ้นมา
อาสิถือได้ดิ
สวัสดีพี่น้องสวัสดีสุขุมทุกคนพี่น้องเอ้ยมาโลกาพี่น้อง
ว้ายบ่าวควันมาแล้ว
มาแต่ทางใดอ่ะ
เก็บบ่เก็บบ่ข้อบ่บอก
มาแต่โน่นแต่นานเลยพี่น้องเอ้ย
เราจะโดนตะนาน
มันคือขืนเป็นแผ่นเนี่ยสิบอก
คุณแล้วทางน้ำผู้
น้ำที่ดาดบักดาวแลนเตอแลนเตอ
เอาไปยอกใส่น้ำบ่
น้ำดาดเพิ่น
เออเจ๊หลักสีแป้น
บ่มันมัน
ได้จังมานแล้วเนี่ย
มันเตะออกอยู่ฮะเตะนั่น
ฮะ
ได้จังมานแล้ว
ไม่ได้มาถือเลย
เอาสิพ่อเลยได้นี่เนาะ
สิบปลายเนาะ
ไปชิบเลย
เอาสิพ่อแล้ว
พี่น้องเอ้ยบอกไปว่ามาเลย
เพราะว่าไหหน้าก็ยังบ่ใหญ่ไปนั่งเอ้ยซองไห้ทางนั้น
อยากกินหมากข้อ
เอา ใครอยากกินมาขอนะ
เฮาแล้วอยากกินหมากข้อ
เออมันแผ่ท้องแทนเมียเลยนะครับ
แพ้ท้องพี่น้องเอ้ย
อืม
ปันปันมาลำเลืองเนาะ เนี่ยม่านแต่พวกแผ่ท้อง อยากนั่นอยากนี่บ่ มันสิห่วงแล้วสิกินแล้วใส่กันเลย มันข้อมันสิห่วงมันก็หล่นสิเบิด
อืมเริ่มแล้ว
มาข้อก็หายากยากเพื่อสิได้
มันจะเบิดแล้วเนาะ
แม่นอยู่บ้านบ่แม่นสิได้มี
บ่มีบ่
บ่ บ่เคยมีกับบ่มี
อยู่บ้านได้
หาหลักกินแหละฟ้าเมื่อปลูกขนาดนั้นนะ
บ้าน อยู่บ้านได้ใช่ปะ โอ้ยก็หยุดทางน้ำมูงพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย
เอา มึงอยู่บ้านน้ำมงบ่หวาน
แม่น
มึงอยากออกจากบ้านน้ำมองอยู่
เอา
มึงอยากออกนี้อยู่
ว่าสิออกไปอยู่บ้านดอนพี่น้องเอ้ย
อืม ไปอยู่นะบ้านดอนพะน้ำท่วมหัว
น้ำท่วมหัวมึงหันมึงอยู่น้ำมองน่ะดีแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ย ไป ไปพี่กับบ่ดีไปนั่นกับบ่ดี
อืม
ไปพี่บัดมาข้อบ่มี
อืม
ไปพุ่นบัดน้ำท่วมจักสิเอาแนวใดพี่น้องเอ้ย
อืม
จะสิหนีไปทางใดสิ
แม่น เนี่ยนะมันก็อยู่ควางโลกเท่านั้นแหละ
อืมอยู่โค้งโลกนี่แหละดี
โอ้ยลืมพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนทรงผมใหม่เมื่อนี้พี่น้อง
โอ้
รอขึ้นกว่าเก่า
บอกให้เอาบักมอสไป ตัดน้ำแน่
เออมาตัดแห้ง เฮ้ยในคลิปเอ่อ น้องสาวหลาย
เออ มันตามตรงได้วะกูลืมกลับไปส่อง
ช่องคล้ายๆกันนี่ล่ะ
อ้าต้องคล้ายๆกันว่าซั่น
ตรงเดียวกันอยู่ขวาน
ซีเมนต์ผู้จ๊ะ
ช่องคล้ายๆกันนี่นะ
คล้ายๆกันพี่น้องเอ้ย
เห็นเลยบ่
ไปตัดไปตัดน้ำหมองเดียว
เห็น ดาวเจ้าไอ้ท้องสมัดแน่
ไว
กล้านะ
ลูกเขาตากแดดพี่น้องลูกเขาตากแดด ป้าที่โท
ถ้ามีน้ำนะบ่ยากเลยนี่
แดดโพดโพกโม่บักแตง แนมขึ้นมาดูสุกคน คือมืดแท้จะพึ่ง เออ โอเค
ยัง
เอาหรือบ่
โอเค ป่าทิ้งเหลือเหอะอยู่
เอาเรื่อง
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สิลงไปยาวต่อแล้วก็สิดำ หู เงา โหบ่าวดาวดูดน้ำใส่ และสีดำช่องไห่แล้วพี่น้อง ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะจ๊ะเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อขอบคุณทุกๆคำอวยพรแล้วก็คำติคำชม พี่น้องเอ๋ย ลาพ่อแม่พี่น้องเอาเพียงสำนีพี่น้องสำบายดี